สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้อยากจะขอแนะนำขีปนาวุธยิงดาวเทียมของรัสเซีย ชื่อ A235 นูดอลนะครับ ให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ หลังจากที่กองทัพรัสเซีย ได้เข้าไปปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ผ่านมาได้ประมาณ 5 เดือน นะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่า ทำไมรัสเซียใช้เวลานานนัก ในการปราบกองทัพยูเครน ซึ่งก็ไม่ได้ ใหญ่โตอะไรนะครับ ความจริงตอบง่ายมากครับ กองทัพรัสเซีย นะครับเข้าไปปราบกลุ่มนีโอนาซีรวมทั้งกองทัพยูเครนทั่วไปด้วย นะครับในขณะเดียวกันก็พัฒนาประชาชน ชาวยูเครน ในพื้นที่ที่ตัวเองยึดครองให้อยู่ดีกินดีไปด้วย มีการส่งเสบียงอาหาร มีการบูรณะตึก มีการนำไฟฟ้าเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการซ่อมแซมตึกต่างๆ แม้กระทั่งการสร้างห้างสรรพสินค้าขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนชาวยูเครนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือ ประเทศยูเครนก่อนนี้จะเป็นยังไงไม่ทราบครับ แต่ในระยะหลังๆนี่มีการ ได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์จาก กลุ่มประเทศนาโต้จนกระทั่งกลายเป็น ประเทศมหาอำนาจทางอาวุธยุทโธปกรณ์ประเทศหนึ่งนะครับ นะฮะแต่รัสเซียก็สามารถ รุกได้อย่างสบายๆแม้ว่าจะมีการสูญเสียบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่ากองทัพรัสเซีย บุกยึดพื้นที่ไปด้วย แล้วก็มีการผ่อนสั้นผ่อนยาว นะครับเพื่อช่วยเหลือชาวยูเครนให้เดินหน้าใช้ชีวิตตามปกติไปด้วย นะนี่คือ วิธีการรบของรัสเซียในประเทศยูเครน นะครับรัสเซียไม่ใช่พยายามจะบุกทำลายทุกจุดแล้วก็ยึดทุกจุดเหมือนอย่างที่ รัฐบาลอเมริกาหรือกลุ่มประเทศนาโต้ได้บุกยึดประเทศต่างๆในตะวันออกกลาง เช่นซีเรีย อิรักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าจะพูดถึงความล้มเหลวหรือความล่าช้าในการยึดครอง เราต้องพูดถึงอเมริกาถึงจะถูกครับ เพราะอเมริกาส่งทหารไปบุกประเทศอัฟกานิสถาน รวมๆแล้วทั้งหมด 20 ปี แต่สุดท้ายก็ถูก กลุ่มนักรบตาลิบันนะครับถูกพวกนี้เตะออกมา จากอัฟกานิสถานมันหมูมันหมาด้วยซ้ำรัฐบาลอเมริกาพ่ายแพ้ในอัฟกานิสถานอย่างหมดรูปนะครับ ไม่ใช่รัสเซียครับ อเมริกาต่างหากที่พ่ายแพ้ นะครับ สถานการณ์ของความขัดแย้งในยูเครนในขณะนี้นะครับถ้าผมดูแล้ว ผมรู้สึกว่าแย่ลงนะครับ แม้ว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจะคลี่คลายลงไปบ้าง เนื่องจากกลุ่มประเทศ EU ไปไม่รอดครับ ต้องยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียหลายรายการนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ EU กลัวที่สุดก็คือ อุตสาหกรรมที่เคยพัฒนามาแล้วหลายทศวรรษนะครับ มันจะลดลงนะครับ นะเพราะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ กลุ่มประเทศ EU ได้ขอให้รัสเซียช่วย ทางด้านก๊าซ ธรรมชาติ ตนเองต้องการจะพัฒนาประเทศให้กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรม นะครับหรือ industrialized country ก็เลย พัฒนาอุตสาหกรรมในขณะเดียวกันก็ขอก๊าซจากรัสเซียไปช่วย นะครับทีนี้พอก๊าซไม่พอใช้ขึ้นมานะครับอุตสาหกรรมเช่นในประเทศเยอรมนี หลายๆอย่างก็ต้องปิดตัวเองลงเท่ากับเป็นการ deindustrialize ตัวเอง ก็คือลดการเป็นประเทศอุตสาหกรรม หลังจากที่พัฒนามาดีหลายทศวรรษมาแล้ว นะครับ เมื่อทนเห็นประเทศของตัวเอง ล้าหลังขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องคลานกลับไปหาวลาดิเมียร์ปูตินก็เลยทำให้เกิดการลดหย่อนมาตรการคว่ำบาตรต่างๆตามมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์สู้รบในประเทศยูเครนเองก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า นายทหารจากกลุ่มประเทศนาโต้เนี่ยเปิดตัวเองในประเทศยูเครนมากยิ่งขึ้น นะครับ บรรดานายทหารระดับเสนาธิการ หรือว่าอดีตนายทหารเก่าหลายๆนายเนี่ยไปปรากฏตัวในยูเครนมากยิ่งขึ้นหลังจากที่กองทัพนีโอนาซีหรือกองทัพยูเครนเนี่ยพ่ายแพ้ในหลายๆสมรภูมิมาแล้วนะครับ สถานการณ์ก็จะคล้ายๆกับซีเรียนะครับก็คือพอกลุ่มก่อการร้ายพ่ายแพ้นะครับอิสราเอลก็ปรากฏตัวออกมาหรือทหารอเมริกาก็ปรากฏตัวออกมาเช่นเดียวกันนะครับในยูเครน หลังจากที่กองทัพยูเครนพ่ายแพ้ในหลายๆสมรภูมิแล้วเราก็จะเห็นตัวละคร เป็นทหารจากกลุ่มประเทศนาโต้มาปรากฏตัว คุมการสู้รบมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะเดียวกันอเมริกาก็ส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไปให้ยูเครนด้วย นะแล้วก็สามารถทำลายเครื่องบินรบรัสเซียได้ เป็นบางเครื่องนะครับสร้างความเสียหายเกิดแก่ประเทศรัสเซียซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีนะครับไม่สามารถจะทำความสูญเสียแก่กองทัพรัสเซียได้มากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ทำความสูญเสียให้แก่กองทัพรัสเซียได้มากขึ้น พร้อมกันนั้นก็กำลังพิจารณาส่งเครื่องบินรบเช่น F-16 ไปช่วย รัฐบาลยูเครนด้วย มันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ตามมาได้นะครับ หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับนายอังเร กุรุลยอฟนะครับซึ่งเป็นระดับ รองประธานรัฐสภาของรัสเซีย หรือสภาดูมาของรัสเซีย ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ทางสื่อมวลชนว่า ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมา รัฐบาลรัสเซียจะทำลายดาวเทียมของนาโต้ ในอวกาศขึ้นมาซะก่อน นะครับคือหมายความว่าจะปิดหูปิดตากองทัพนาโต้โดยการทำลายดาวเทียมมาก่อน โดยอาวุธที่รัสเซียจะใช้ทำลายก็คือขีปนาวุธนูดอล A235 นะครับ อะไรคือนูดอล A235 คำตอบก็คือขีปนาวุธนูดอล A235 คือขีปนาวุธสกัด อาวุธประเภท นิวเคลียร์หรือขีปนาวุธข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์นะครับเพื่อจะป้องกันกรุงมอสโกนะครับในขณะนี้เป้าหมายหลักก็คือต้องการจะป้องกันกรุงมอสโกเป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็นประเภทไฮเปอร์โซนิกด้วยนะครับ ประเทศรัสเซียในปัจจุบันนี้นะครับไม่เพียงแต่สร้างขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกได้สำเร็จแล้วนะครับ ก่อนหน้าใครเพื่อนด้วย ยังสามารถสร้างขีปนาวุธป้องกันขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกได้แล้วด้วยนะครับ นะแล้วก็ได้ยิงทดลองมาแล้วหลายครั้งนะครับนะก็คือใช้ A235 เนี่ยแหละครับ สกัดกั้น อาวุธ นิวเคลียร์ ที่ ตะวันตก จะยิงเข้ามานะครับแล้วก็ทดลองและประสบความสำเร็จ ไม่เพียงแต่ยิงขีปนาวุธสกัดกั้น ขีปนาวุธจากต่างชาติได้เป็นผลสำเร็จนะครับ นะฮะเมื่อปี 2562 นะครับ เมื่อถึง ประมาณ ปีพ.ศ. 2564 นะครับ รัสเซียได้ทดลองยิงดาวเทียมคอสมอส 1408 เป็นผลสำเร็จมาได้ด้วย ก็แปลว่า ขีปนาวุธนูดอล A235 ไม่เพียงแต่สามารถสกัด อาวุธนิวเคลียร์ของนาโต้ได้ ยังสามารถทำลายดาวเทียม ของนาโต้นะครับปิดหูปิดตา ระบบ GPS ของกองทัพนาโต้ได้สบายๆนะครับ นะฮะ ในขณะนี้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ดีที่สุดของรัสเซียก็คือจรวดแซม S-500 นะครับซึ่งรัสเซียนำเข้าประจำการไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตมาด้วยนะครับ แต่ขีปนาวุธนูดอล A235 เหนือกว่านั้นอีกนะครับ เนื่องจาก เป็นขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่เป็นระดับไฮเปอร์โซนิกนะครับ นะดูคลิปที่เขามีการทดลองยิงนะครับ ก็จะเห็น ประสิทธิภาพของขีปนาวุธ รุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปทดลองยิงนูดอล เพื่อต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ที่ประเทศคาซัคสถานนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ 1. รัสเซียน่าจะเป็นฝ่ายทนไม่ได้ที่ต้องเริ่มก่อนนะครับ เพราะถูกนาโต้ล้อมรอบด้าน นะรัสเซียจะยิงดาวเทียมที่ระบุ GPS ของกองทัพนาโต้ซะก่อน โดยใช้ขีปนาวุธนูดอลนี่แหละครับ นะนี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่ 2 หลังจากนั้นก็ยิงขีปนาวุธถล่มเป้าหมายทางทหาร รวมทั้งศูนย์บัญชาการต่างๆ ของนาโต้ด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับ เช่นขีปนาวุธซามัตเป็นต้นนะครับ ด้วยเหตุที่เป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก นะครับ โดยที่รัฐบาลอเมริกาและประเทศนาโต้อื่นยังไม่มีระบบที่สามารถสกัดได้ เป้าหมายที่รัสเซียยิงทั้งในอเมริกาและประเทศนาโต้อื่นจึงถูกทำลายได้อย่างสิ้นเชิง นะครับ ประเด็นที่ 3 เมื่อดาวเทียมอเมริกาบอดเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหรือทั้งหมดแล้วเนี่ยครับอเมริกาก็ตอบโต้ได้ยาก เพราะว่าระบบ GPS มันหมดไปแล้ว นะครับ ถึงแม้จะตอบโต้ได้ด้วยนิวเคลียร์ นะครับแต่รัสเซียก็ยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพมากกว่าของอเมริกา เช่นจรวดแซม S-400 บ้างจรวดแซม S-500 ที่เพิ่งทำสำเร็จ ไว้สกัดกั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น หากสงครามนิวเคลียร์จะเกิดขึ้น รัสเซียต้องสูญเสียน้อยกว่านาโต้แน่นอน โอกาสที่รัสเซียจะชนะสงครามมีสูงมากกว่าอเมริกาหลายเท่าครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ